เอาละครับฐานที่ 4ขอทางให้ฐานที่ 5ด้วยครับ น่าจะเป็นบ้านดอนคำนะครับ เราจะจุด บั้งไฟแสนฐานจุดที่ 5เป็นบั้งไฟพร้อมครับ
คิดฮอดบ้านเกิดถิ่นกำเนิดที่เราเกิดมาคิดฮอดแม่ที่ลูกบูชาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เยาว์วัย คิดถึงพ่อ ที่เฝ้ารอให้กลับไวๆ คิดฮอดงานบุญบั้งไฟที่พระนมไพรอยากไปทุกปี คิดถึงพ่อ ที่เฝ้ารอให้กลับไวๆ คิดฮอดงานบุญบั้งไฟที่พระนมไพรอยากไปทุกปี
โอ้ยพี่น้องครับ ไม่น่าเชื่อครับพี่น้องครับ ขณะนี้ยอดบั้งไฟทั้งหมดนะครับ เมื่อเช้านี้281กว่ามา85ขณะนี้บั้งไฟทั้งหมด308บั้งครับพี่น้องครับ